โอ้ นี่ของใหญ่เลยวะ
น่าจะเป็น
เนี่ยแล้วก็เจอพระพุทธรูปเป็นศิลาแลงโกลน ทักทายสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ที่ลำพูน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสำรวจดอย จุดๆนี้ครับ รักชื่อดอยอะรัก
ใจอะ
สุขใจอะมันจะอุ่นใจสักคำไง
เออใจหรอ
<laughs> อันอันอันไหนหมายความว่าอุ่นใจ ไปสำรวจดอยที่มีชื่อว่าดอยสุขใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างบนมีอะไร รักรักเคยไปแล้วนะฮะ รักมีอย่างรักข้างบนอะ
รอบดอยจะมีกองหินครับคล้ายๆเหมือน มันน่าจะเป็นนั่นที่นั้นลูกซบน่าจะเป็นเหมือนเกตบอกคล้ายๆสีมาสีมาครอบขันนะครับ
ขันธสีมา
รอบ ครับ
ขอบขันขันธสีมา ก็เรา
สีมาหินนะครับ
อะไรเป็นกองหินเนาะเป็นกองหินประเภทหนึ่งนะครับ เออเป็นหนึ่งในประเภทกองหินนะครับ ที่เราจะมาสำรวจในวันนี้ เพราะว่าน่าจะมีความน่าสนใจหรือว่าอะไรต่างๆ อยู่ด้วยกันไม่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเริ่มเดินทางเข้าไปในป่านะครับ เนี่ยเราจะเดินทางเข้าไปในป่านี้แล้วขึ้นไปดอยเรื่อยๆ เดิมทีอ่ะเห็นละ
แล้ว
เริ่มต้นการเดินทางขึ้นมาที่บริเวณตีนดอยคล้ายเหมือนกับว่าเขาก่อทำเป็นคันหิน เป็นชั้นๆ ไม่รู้ว่าเป็นชั้นๆขึ้นไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเหมือนกับจะมีวงหิน อันนี้คือเป็นคนทำนะครับ แล้วก็อาจจะก่อทำเป็นวงชั้นขึ้นไปหรือว่าอะไรไม่รู้นะ ขึ้นไปข้างบน มีเหมือนกันอ่าแสดงว่าเป็นการ
กอง กองมาใหญ่อะ
ปรับระดับ
นี่ไปหั่น หุ่น
นี่เป็นกองเป็นกองนะกองหินเนาะ
เนี่ยมานี่เนาะไปนี่
หนึ่งกองสองกอง อันนี้กองที่หนึ่ง สอง เท่าที่เห็นนะครับ
มันคิดว่าคงจะรอดเนี่ย
สาม
ออก นี่ก็มี
เนี่ยแล้วอ๋อ
นี่จะเกิดตรง
ฮะ
นี่ก็เป็นนี้
เป็นทางเดินไหมเป็นเป็นขอบกำแพงไหม เนี่ยกำแพงนี่ไงลุงเนี่ย แนวการขอบมาอย่างนี้เลยนะ ทำไมเขาวางเงี้ย เนี่ย
นี่นะเอ๊ะผมนะ
ไปนู่นนะ
มันมีจุดกองไง
แล้วก็มีเป็นกองเป็นกอง
แต่มันใจห้างกันนะ
อืม
มันเหมือนล้อมรอย
ตอนนี้เรา มีข้อสังเกตว่าเขากองหินทำไม หรือว่าเขาเตรียมไปทำอะไร เนี่ยหินกองเป็นกองหิน
เซลมาเรื่อยๆ
นี่บนนั่นก็มีแล้วเนี่ย
บนนี่ก็มีอ่ะเท่ก็มีอ่ะเนี่ย
เนี่ย เหมือนกับการพยายามมารวบรวม กองหินกันเอาไว้เพื่อเอาไปทำอะไรสักอย่าง
เท่ก็มีอ่ะ
หรือว่าอาจจะ ทำ ที่ของลุงก็มีอ่ะหน้าลุง นี่ก็ใช่หมดเลยงั้น แต่ว่ามันไม่ใช่กองเพื่อเป็นหลุมศพหรือว่าอะไรนะครับ มันเป็นการกองกองเพื่อเตรียมที่จะขนย้ายหรือเปล่ารัก เป็นการกองที่จะเตรียมขนย้ายหรือเปล่า ก็เก็บรวบเออ
ก็พ่อมันแบบคนใหญ่
มาขนนะเพราะว่า
มันเหมือนรอบดอยแล้วก็มันมีเส้นหินนี่
เออ มันมีเส้นหินเรียงพยายามนี่นะ
เหมือนบอกอาณาเขตอ่ะ
อ๋อ น่าจะเป็นเขตอย่างที่อย่างนั้นแล้วเนาะ
นั่น
เนี่ยเราดูมันจะมีกองไม่รู้ว่าจะรอบดอยเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ เราพยายามเดินยอดดอยอยู่ตรงนี้นะฮะยอดดอยตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีกองหินเป็นวงเป็นวงเป็นชั้นชั้นลงไปแล้วลดหลั่นลงไป ทีแรกนึกว่าเก็บไว้เป็นกองเพื่อขนย้ายแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มันจะมี เป็นกองแล้วก็จะมีหินเรียงกันมาหากองแต่ละกอง เป็นรัศมีน่าจะเป็นวงกลมรอบดอยเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยเห็นเห็นไหม พยายามเก็บมากอง แล้วก็ด้านบนก็ยังมี น่าจะมีเป็นชั้นๆเป็นวงๆไป แต่ไม่แน่ใจว่าเขาทำเพื่ออะไร เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือถ้าให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดู แผนที่สักหน่อยนะครับเนี่ยเรา ตอนนี้เราอยู่ ดอยที่มีชื่อว่าดอยอุ่นใจมันจะมี อยู่สองม่อนด้วยกันนะครับม่อนยาวนี้กับ ตรง นั้นอีกสักเล็กน้อยนะครับม่อนนี้ถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมผม อย่างเงี้ยถ้าดูแผนที่เห็นไหมมันจะหันหน้าไปหาด้านล่างของดอย ที่ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ มันจะเป็นวงหินขอบๆอย่างนี้เห็นไหมมีกองหินละเห็นไหม ห่างกันก็น่าจะประมาณสิบเมตรอ่ะจะเจอหนึ่งกองแต่ว่าด้านล่างอ่ะก็จะประมาณห้าเมตรเจอหนึ่งกอง อันนี้ก็ถัดกันมาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองขึ้นไป ดูสักหน่อยนะครับ นี่ก็มีกองหินกะ
มันจะเป็นวงกึ่งวงกลมอ่ะคล้ายๆอัน คล้ายๆที่อันดอยคีมาฟ้า ดอยคีมาฟ้าที่อันมาเปิดแจ้นะ แต่นี่วงจะใหญ่หน่อย
กี่เมตรอะลุง เจอวงหินประมาณสามเมตร ใช่ไหม แล้วก็มีขอบมาทางนี้นะ แต่เดิมทีมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า มันน่าจะการขึ้นการลงอ่ะ มันก็เลยขาดช่วงไป เดี๋ยวเด้อ นี่เจอกอง เป็นคล้ายๆเหมือนตัว ตัว ซี ความจริงมันน่าจะเป็นวง วงด้วยซ้ำไปแต่ว่ามินตีเป็นว่ามีกองหินนะครับหนึ่งกอง ด้านล่างตอนนี้ก็เป็นอันนี้เป็นกองธรรมชาติ ธรรมชาติ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ด้วยฮะ นี่ หินมากองลักนี่ของวงลัก ตรงนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งนะฮะ ใกล้ๆกันนี่เราเจอ กองที่หนึ่ง แล้วก็กองที่สองอันนี้ไม่ใช่ขุดฐานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนนะฮะ เพื่อนเห็นขอบวงหินไหมฮะ ตัวนี้ใช่เลยแล้วก็มีหลักตัวนี้หนึ่งหลัก แต่ว่าหญ้ามันบัง จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าผมพอ นี่เห็นไหม เป็นวงหิน นี่เป็นวงใหญ่ วงใหญ่ นี่น่าจะเป็นยอดสูงสุดของดอย แห่งม่อนตรงนี้นะครับก็ ประมาณนี้ มีวงหินแล้วก็มี รอบสองด้วย วงแหวนรอบสองด้วย
เนี่ยก็ที่ผมวัดตลับเมตร
ฮะ
ตอนนั้นน่ะ เป็นเส้นเขต
นั่นเป็นเขตเนาะ
ไปถึงก้นนู่นน่ะต้นเหินน่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ ก็นี่ก็คือเป็นอีกกองหนึ่งกึดถึงดอยมันตอกเลยอะนะ
ก็แม่นคล้ายๆกันนั่น
คล้ายๆกับดอยมันตอกเนาะ เนี่ยนี่ก็เป็นกองหินนะเห็นไหม แล้วก็ลักมาเจอวงหินตรงนี้นะครับ แล้วสุดอันเนี้ย
เส้นอาณาเขต
เป็นเส้นแบ่งเหมือนเส้นแบ่งเขตอะ ถ้าดูพื้นที่เห็นไหมมันจะโดนปรับพื้นที่เป็นชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งของจุดที่ผมยืนอยู่อันนี้จะเป็นชั้นรองลงมาละ ก็จะมีเส้นหินที่พยายาม แบ่งเป็นเขตไว้ น่าจะเป็นรัศมีวงกลมที่อยู่บนยอดดอยแต่ว่าเป็นยอดดอยที่เป็นชั้นรองนะ มีทางขึ้นก่อน แต่ที่เห็นได้ชัดเห็นไหมมันจะมีหินอยู่ หินอยู่ แล้วก็อันนี้ชั้นบนเนี่ยน่าจะมันถูกปรับไปอีกอีกอีกชั้นหนึ่งอ่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับดอย ม่อนตอก ม่อนตอกเดี๋ยวผมจะแนบคลิป ตรงท้ายดูนะครับว่าดอยม่อนตอกมันยังไง เห็นไหมมันจะมีเส้น เส้นแบ่ง แล้วก็พื้นที่ข้างบนนะมันถูกปรับพื้นที่ให้ มีความเรียบ ส่วน เราเจออะไรไหมตรงกลาง ตัวนี้ก็เป็นวง ตัวนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง
จะเป็นหลุมศพเองก็ได้
หลุมศพอ่ะ อันนี้เป็นชั้นสองนั่นแหละชั้นที่เขาหันเนี่ยอันนี้วง อันนี้ยาวประมาณสองเมตรครึ่ง เกือบสามเมตรแล้วก็รัศมีประมาณสองประมาณเมตรครึ่ง นี่อยู่กึ่งกลางละเป็นวงหินชั้นแรก แล้วก็มี
คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นถ้าอันนี้นะ
อ่า
ถ้ามันมีหินล้อมนักนี่นะ
อ่า
ถึงกองหินลุ่มฮะนะคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนสุสานหลวงนี่ก็ได้
สุสานในน่าจะเป็นชนชั้นสูงของลัวเขาเนี่ยเนาะ
แม่น ของลัวะเองอะ
ชนชั้นสูงเนาะ
เพราะฉะนั้นถึงงั้นแต่มันกว้างด้วยเองไง คือมันตลอดม่อนเนี่ย
แต่ว่ารัศมี อ่ามันมีด้านล่างมันจะมีหินกองเป็นหย่อมๆเนาะ
ก็เลย แม่น มันคล้ายๆบอกอาณาเขตไว้
อ่าบอกอาณาเขตอย่างที่รักบอก บอกอาณาเขตแล้วก็
คือมันกว้างขนาดนี้ใหญ่ เกือบทั้งม่อนเนี่ย
น่าจะเป็นสุสานหลวงเนาะ
แม่น
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากองหินกองเล็ก บางบางเป็นอาณาเขตไปได้มั้งเนาะแต่ที่ต้องหลุมมานะ
แม่น อาณาเขตนี่ก็
อืมแต่ว่าชั้นด้านบนเราตี ไม่ใช่พุทธสถานเนาะพุทธสถานมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นอันนี้ถ้าออก
ใช่ ฐานอย่างน้อยมันก็ต้องมีฐานคอนอิฐคอนกรีตอย่างนี้ไง
อ่า อ่าอันนั้นคือมันยุคสมัยนี้เนาะ อันนี้คือส่วนมากเราจะเจอเป็นเขตวงกลม พยายามหรือว่ามันก็เนี่ย
ถ้าเป็นรั้วเป็นอย่างนี้ เขายังยึดพิธีกรรมแบบดั้งเดิมอยู่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นรองนั้นชั้นบนเห็นไหมที่เดินลงมาอันนั้นก็จะมีอีกประมาณสองวงอันนี้มีวงใหญ่แล้วก็ วงตรงกลางนี่หนึ่งจุดแล้วก็มีวงแหวนรอบสอง
เป็นครึ่งวงกลมเนี่ย ถ้าเจอใน
อ๋อ
ที่ดอยชีมาฟ้านี่มะเขือแจ้น่ะ
อันนี้ไม่ใช่ขุดฐานนะครับขุดฐานเขาไม่ขุด <laughs> เชิงดอยแบบนี้ ไม่รู้ก็เจอด้วย อยู่ทิศไหนอะลุง
นี่ทิศตะวันออกนี่ทิศใต้
อ๋อทิศตะวันออก
นี่เฉียง
อันแสดงว่าเขาก็ต้องเจอทุกทิศของดอยกะ
แม่นตะวันออกเฉียงใต้
ทุกทิศของดอย เราจะเจอหลุมแบบนี้ เป็นวงหินแบบกึ่งตัวเอ่อ เป็นเชิงเขาเชิงตีนดอย นี่เราก็มาเจออีก หนึ่งชุด นี่น่าจะเป็นทางเดินแล้ว ล่องห้วย อันนี้กองหินเลยนะเนี่ย ทำเป็นกองเลยเนี่ย
ของก็ท่านเห็นบ่ น่ะเก้าอะนะท่านน่ะ
อืม
แต่มันพังไปแล้ว
นี่ไฟเพิ่งไหม้ไป
ของที่
นี่ โอ้นี่เป็นกองใหญ่เลยนี่วะ โอ้นี่ของใหญ่เลยวะ นี่ ดูแปลกเนาะ นี่กองใหญ่เลยนะครับ ตั้งใจเอามาวางเลยเป็นวงกลมอย่างดีเลยฮะ อันนี้ทำแบบปานีตหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ดู เนี่ยก่อแบบปานีตเห็นไหมคนเขา ถึงมันจะเป็นหินแต่ว่าวางหินเนี่ยเขาวางแบบ ก่อเป็นกองแบบปานีตเลย สวยครับ สวยแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรเนี่ย มันกองกันคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็น แต่ละจุดๆเมื่อกี้ห่างจากจุดเมื่อกี้มาไม่ประมาณสักยี่สิบเมตรมาเจอกองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า
แล้วมันจะมีเส้นหินอยู่เนี่ยนะ
ไป ฮะ
เป็นหินเลี้ยงอยู่เนี่ย
แล้วก็เป็นหินเรียง โอ้นะ นี่ นี่ก็เป็นหินอ่าเห็นไหม เป็นหินเรียง น่าจะเป็นปางตางขึ้นก่อนรัก
ใช่มันก็
รัก น่าจะเป็นตางขึ้นตางนี่หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้อะ
เนาะเพราะว่า ตั้งหลังดอยไปก่อนมีน้อยนะ
แต่ แต่นี่มันเรียงเลยนะ
เออมันเรียงเป็น
เส้นเลยนะ
เป็นเขตแล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็น
ไอ้พวกพวกน่ะที่เขาขึ้นมาพวกน่ะ
หรือว่านี่จะเป็นประตู สองอันน่ะนี่กองที่หนึ่งกับกองที่สองกองที่สองอาจจะพังไปแล้วไง แต่ว่านี่อาจจะเป็นแบบแนวหินเขต แสดงว่าบนนี่มีความสำคัญไง สุสานหลวงหรือเปล่าวะ
ก็ประมาณนั้นนะกะ
ต้องเป็นชนชั้น ต้องเป็นชนชั้นชนชั้นนำเนาะ
ชนชั้นนำ
ไอ้คิดว่าต้องเป็นชนชั้นนำอ่ะ
ชนชั้นสูง
ชนชั้นสูงของตระกูลน่ะของอะไรอ่ะของ
ปูนสมังอะ
เออน่าจะเป็นตีเป็นรั้วไว้ก่อนนะครับ มันจะมีสรุปง่ายๆก็คือดอยม่อนเนี่ยทั้งม่อนเราเดินทางสำรวจมาแล้ว แล้วก็เรากำลังหาทางขึ้นอยู่แน่นอนว่ามันจะมีทางทางขึ้น อ่าด้านหลังด้านหลังก็มีเป็นกองเล็กๆอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะครับแต่ว่าโซนของด้านเนี้ย มันจะมีแนวหินที่เรียงกันอยู่แล้วก็จะมีวงหินขนาด สองเมตรอะ ประมาณอ่าเมตรครึ่งถึงสองเมตรกองใหญ่แล้ววางสวยเห็นไหม เนี่ยหินเนี่ยก็จะเรียงเป็นแนว แนวหินเนี่ยมาจะหลดน่าจะจะหลดตรงเนี้ย แล้วก็ตรงตรงนั้นอ่ะ กองหินที่เราเจอ ตรงส่วนนู้นอ่ะก็จะเป็นกอง ลักษณะเท่าๆกันเลยตรงนี้จะเป็นเนินโอ้ลากลาก ลุ่มนี่มันนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ ลุง
เนี่ยอันนี้
เออ
นี่ก็เลยนะ
เออเลยมาวะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวต้องถามชาวบ้านไม่รู้สวนชาวบ้านเขาอยู่ไหม
นี่น่าจะเป็นประตูนะครับ
เออเนาะ
แผงนี่นะ
นี่ เออเนาะมันขึ้นจากห้วยมาไม่รู้ว่าตรงนั้นจะเป็นตาน้ำเก่าหรือเปล่าเนี่ย ไอ้คิดว่าต้องเป็นตาน้ำอ่ะ ไม่รู้ลุงไปทางไหนนี่เป็นกองใหญ่เลยไหม นี่กองสวย กองเท่ากันเลยนะครับ ตรงนี้เขาไฟมันไหม้ป่าแล้วเป็นสวนชาวบ้านขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่กองใหญ่สวยเลย โอ้นี่เห็นไหม
เฮ้ยมีมีพระพระ
ฮะ
มีพระฮาริบุญชัย
มีพระด้วยนะครับเป็นแรง
พระศิลาแรง
เป็นศิลาแรงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆมีหนึ่งจุดอาจจะเอามาวางที่หลังหรือเปล่าวะรัก ถ้ามันเคยเป็นศาสนสถานทางบนมันต้องมี มีพระแต่ว่าไม่รู้เขาเก็บมาไว้นี่หรือเปล่า
แต่นี่
โอ้เจอแล้วครับ นะจากตรงนู้นตรงนู้นที่ผมเดินมานะฮะ มาเจอตรงนี้แล้วก็กองหินที่สวยเห็นไหมเขาวางสวยอันนี้คือวางแบบปราณีต
ต้อง
แล้วก็มี
อันนี้พอจากหินแล้ว น่าจะเป็น
แกะจากหินเหรอ
อ่าอันนี้แกะจากหิน
โอ้เดี๋ยวดูดูดีๆรักเดี๋ยวก่อนดูดีๆเป็นหินอ่าเป็นพระพุทธรูป
เป็นหิน คล้ายๆหิน
ที่แกะสลัก
คล้ายๆหินที่เขาเจอห้วยแม่สานเนี่ยหินเนี่ย
หินแม่น้ำไง หินยัง โอ้แปลกนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรหาลุงก่อน อันนี้ก็เป็นแรงแรงนี่น่าจะโกนมาจาก ยุคไหนมันยังอ้วนๆอ่ะ อันนี้ล้านนาหรือเปล่า
อันนี้ล้านนาแน่นอน
อ้วนๆนี่อวบๆนี่ล้านนาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้าฮาริปุญชัยเขาจะ
เข้าแหลม
เออจะแหลมจะผอมๆหน่อย อันนี้น่าจะโกนมายุคล้านนาแต่ว่า เราไม่แน่ใจว่าล้านนาเขาจะ มา
สร้างอีกว่า ถ้าเป็นล้านนาก็อาจจะเป็นล้านนายุคต้นอ่ะ
สร้างแบบนี้
แต่คงแบบ
แต่ลักษณะการโกลนออกมาแล้ว อืมน่าแปลกเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้อาจารย์ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะแนบท้ายคลิปนะครับ นะเจอของดีซะแล้ว <laughs> เนี่ย
ตรง
เออกองอันนี้กี่เมตรอะลูกอ่ะลัก สองเมตรเนาะสองสองเมตรครึ่งเนาะ
เม็ด
อ่ะโอเค
ที่ท้ายให้อาจารย์เพชร
เดี๋ยวขออนุญาตเออถ่าย <coughs> ถ่ายให้ลูกอาจารย์เพนดูก่อน จะยุคไหนตอนไหนฮะ ตรงนี้ เดิมทีผมคิดว่า ตาน้ำน่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เขาอาจจะ เอา มาทับซ้อนพระพุทธรูปมาทับซ้อนเพื่อนๆต้องดูเห็นไหมมันจะเป็นพื้นที่จริงๆตัวเนี้ย คิดว่าเมื่อก่อนมันจะมีตาน้ำอยู่ ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีวงหิน พูดตามที่เห็นนะครับเจอกองหินหนึ่งกองที่หนึ่ง กองที่สองสองกองนี่มีขนาดเท่ากัน รัศมีเท่ากันแล้วก็ ทิศทางเนี่ยคือทิศทางตะวัน น่าจะเป็นตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ตอนเนี้ยมันก็
ตะวันออก
เออ
ออกเฉียงใต้
ออกเฉียงใต้เนาะ
ใต้
เออเนาะน่าจะประมาณเนี้ยแล้วก็เจอพระพุทธรูปเป็นศิลาแลงโกลนขึ้น แล้วก็ ไม่ไม่ไม่รู้ว่ายุคไหนแล้วก็ไม่รู้ความตั้งใจที่เขาโกนขึ้นมาแล้วก็มี อยู่นี่ ที่ไฟไหม้นี่ แล้วก็มีพระพุทธรูปแกะสลัก จากหิน หนึ่งอัน อันนี้ก็ประมาณ ฟุตครึ่ง กว้างก็ประมาณสัก ยี่สิบเซน แล้วก็เจออีกหนึ่งกองเป็นกองหินตรงนั้นเหมือนเอ่อที่ ข้างบนนั้นอีกหนึ่งกอง ที่เจอก่อนหน้านั้นแล้วก็ตรงที่รักอีก ที่นูรักอีกหนึ่งกองกองใหญ่ก็รัก
ใกล้
เต่ากันนี่ก็
พอกันนะ
พอๆกันเนาะ โอ้ปุ่นเหรอรักรักปุ่นเหรอขวามือ หนึ่งเอาง่ายๆนะเท่าที่เห็นนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดกองแล้วอ่ะ เจ็ดกองมีนัยยะอะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะผมยืนอยู่จุดที่ ด้านล่าง เกือบจะเป็นลำห้วยด้วยซ้ำไปนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น หน้าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝั่งที่มีตาน้ำเก่า แล้วก็ ตอนนี้เขาปรับ เป็นหมู่บ้านไปแล้วนะเออเป็นบ้านของคนไปแล้วเป็นสวนเขา สวนชาวบ้านอ่ะ แล้วก็จะมี พวกหินอะไรอยู่นะครับเป็นหินแผ่นสันนิษฐานว่าก็จะหินก็จะอยู่แถวๆเนี้ย เพราะว่าน่าจะเป็นปักเขต หินไม่น่าย้ายมาจากที่อื่น มันจะมีหินแม่น้ำด้วยแล้วก็หินปูนด้วยนะฮะ แล้วก็ เป็นแผ่นบางๆ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ ด้านล่างสุดไม่มีอะไรเพื่อนๆสังเกตดูที่ หินที่ เราถ่ายกันเมื่อกี้มีพระพุทธรูป จุดนั้นมันจะเป็นจุดที่ยื่นออกมา นอกสุดนะครับนอกสุดจาก แนวแนวดอย ก็สันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเป็น นัยยะสำคัญอาจจะเป็นทางขึ้นอะไรมาก็ได้ที่รักยืนอยู่ที่นุรักยืนอยู่ รัศมีจากที่กองหินจากนุรักยืนอยู่ไปหาจุดนั้นอะ กับกองหินที่ยืนอยู่ไปหาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น พอๆกันพอดีนะครับแต่ว่าส่วนที่เราเจอพระพุทธรูปเนี่ยมันจะยื่นออกมา จากแนวเขตดอย มานิดนึงบ่งบอกถึงว่า เขาให้ความสำคัญณจุด ตรงที่บริเวณผมเดินขึ้นมา ตรงเนี้ยแต่ว่าตอนนี้มันปรับสภาพไปแล้วไง เราก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมยืนอยู่ตำแหน่งสูงสุดที่บนดอยอุ่นใจแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นม่อนสูงสุด เราไม่เจออะไร แต่นี่เป็นเขา น่าจะทำหลุมขุดถ่านนะครับ แล้วก็ มีต้นไม้อะไรบางส่วนวงหินอะไรไม่เจอ เราจะเจอวงหินเฉพาะด้านล่างทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อ่าที่เราเจอวงหิน ตอนนี้ผมขออนุญาตลงไปก่อนพอดี ลุงเขาบอกว่าลุงเขาเจอ กำแพงหิน เดี๋ยวลงไปก่อนนะครับ
นี่ไง
อ๋อ
ยาวเลย
งั้น นั่นแสดงว่า แนวเนี่ยมันมีทุกแนว รอบดอยเลย ให้คิดว่ามันมีรอบดอยเลยว่ะ ที่ทางเดิน
นี่ไง
แนวกำแพงมันจะมีขอบดอยรอบดอย มันจะไปชนกับ
ชนกับกองหินพุ่น
น่าจะ ชนกับกองหินเนาะให้คิดว่าน่ะนะ เจ็ดสิบเมตร แสดงว่าฝั่งนี้สมบูรณ์กว่า แล้วก็เมื่อกี้จำได้ไหมเมื่อกี้เราขึ้นดอยมาเราก็เจอ แนวขอบ แสดงว่าหินเนี่ยมันวางรอบๆดอยนี้ทั้งทั้งม่อนเลย เป็นนัยยะสำคัญจริงๆด้วยอย่างที่นุรักษ์บอก น่าจะเป็นสุสานหลวง ตระกูลที่ โอ้เป็นตระกูลสูงๆของชาวลัวะ
ทาง ไปหม่อนท่าน เหมือนสงสัยจะมีเหมือนวงตีไก่เหมือนกัน
อ่ะ ข้างบนจริงๆตรงนี้ไอ้ขึ้นไปดูแล้วมันเหมือนแบบนี้อย่างนะ มันสูงสุดอะ แต่ว่ามันตีกรอบเพื่อเป็นนัยยะให้ความสำคัญกับดอยม่อนนี้มากเลย เราต้องมาตีโจทย์กันว่าเขาล้อมเพื่ออะไร ค่ะเฉพาะตรงที่ลุงวัดเมื่อกี้ก็เจ็ดสิบเมตรในฝั่งของทิศตะวันออกของดอย โอเคครับขออนุญาต เดินทางกลับก่อนและนี่คือทั้งหมดที่เราได้ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับรวมความสรุปที่นี่เราเจอ วงหินกองใหญ่ อยู่หลายกองเลยทีเดียวประมาณแปดกอง ด้านฝั่งทางทิศตะวันออกของดอยนะครับแล้วก็บนกลางดอย จุดกึ่งกลางดอย โซนของทางทิศใต้ก็จะเจอ เอ่อวงกึ่งกลางดอยเราจะเจอพวกวงตีไก่แล้วก็วงแหวนรอบสอง มีหลุมฝังศพ นะครับ แล้วก็ส่วนรอบๆดอยมันจะมี หินที่พยายามเรียงกันเป็นช่วงๆ บางช่วงก็เจ็ดสิบกว่าเมตรบางช่วงก็เป็น ทางทิศตะวันออกจะประมาณเจ็ดสิบเมตรแล้วก็ทางทิศใต้เนี่ยก็มีแนวให้เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่เมตรแต่ว่ามีแล้วก็จะมีกองหินเล็กๆวางเป็นจุดๆแล้วก็หินที่เป็นแนวกำแพงเนี่ยจะเชื่อมหากันนะครับ ก็ ดอยนี้ทั้งม่อนผมว่ามีนัยยะที่สำคัญมากเลยนะครับ ส่วนหินกองหินขนาดใหญ่รัศมีประมาณสองเมตรที่เห็นเด่นชัดคล้ายๆทำเหมือนกับเจดีย์ มันจะอยู่ทางที่ตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เราเจอพระพุทธรูป ศิลาแลงโกลนนะครับแล้วก็รวมถึง
กอง
พระพุทธรูปแกะสลักด้วยหินจากหิน
นั่นเหมือนกองหินแต่ล่มไปแล้ว
น่าจะเป็นเคสอย่างที่ว่านะ เหมือนเกิงวงกลมที่ว่านะ นะ ส่วนทางด้านทิศ ตะวันตกเดี๋ยวลองไปดูสักหน่อย แต่ว่าน่าจะเป็นธรรมดาไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าลองไปดูกัน ด้านทางทิศตะวันตกของดอยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน ไปยากไหม มันเฉิดขึ้นนี่
เออ
โอ้ทางขึ้นเราเจอทางขึ้นไปสู่ยอดดอย เคียนเออดอยตรงนี้นะครับ มันจะมีแนวหินวาง ด้านข้าง ทางซ้ายทางขวา แล้วก็ขึ้นไปข้างบน จุดดอยที่มีวงแหวนสองชั้นด้านบนน่ะ เนาะ
ช่วงหั่นมา
เออ ดอยนี่มันมีความสำคัญตรงที่ช่วงตั้งกลางค่อนมาทางทิศใต้เนาะไม่ก็ค่อนมาทางเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มีเราเจอ วงหินละแล้วก็มีแนว แนวหินเรียงเป็นแนวทางเดินขึ้นไปสู่ยอดม่อนในเนี้ย แล้วก็ เลยเลยซ้ายมือไปทางทิศเหนืออีกสักหน่อย โซนนั้นก็จะเป็นที่โล่งๆระหว่างดอย ลงไปทางทิศตะวันออก ก็จะเจอกองเจดีย์ไงกองใหญ่ ตรงฝั่งทางทิศตะวันตกที่ผมยืนอยู่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับนอกจากจะเป็นแนวทางเดินขึ้นมา อืมแนวทางเดินขึ้นมา ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทาง กลับก่อนนะครับนี่แหละคือ สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นทั้งหมดในคลิป ก็คือดอย ที่มีชื่อว่าดอยสุขใจนะครับ อย่าเดินทางกลับนะครับ
แต่ครับ
นะ
มันเหมือนไม่เห็นเปิดไว้เลย
มันน่าจะมีเป็นแนวเขานะเขาคูดอย่างมุ่นอ่ะ
โอ้โห
วางวางหิน
ที่เหลี่ยม ที่เหลี่ยม
อืม ไปลงดีกว่า อ้อมหน่อย <laughs> เออ
เขาขึ้นเท่ปุ่น
เออเนี่ยเนี่ยกองหินอย่างเงี้ยเราจะเจอกองหินแบบเนี้ยเนี่ย หนึ่งสองอาจจะเป็นของเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยกองไว้แบบเนี้ยเยอะเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ครึ่งวงกลมอย่างเงี้ย ข้างบนก็มี นี่แหละประมาณนี้